สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมได้ cast เกม Kamen Rider Climax Heroes หรือว่า Kamen Rider ทุกตัวตบกันเองครับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่นตบกันเอง นี่เป็นเกมที่อยู่ในไอเครื่อง Wii U พอดีผมมีอีมูพอดีก็เลยมาลองเล่นดูหลายท่านก็อยากให้ผมเล่นเหมือนกันดังนั้นมาเล่นกันเลยผมนะวันนี้ผมจะมาเล่น อันนี้ Super Hero Mode อันนี้ Arcade โอเคคืออ่านไม่ออกไงต้องฟังเสียงมันเอา <laughs> มันบอกว่า Arcade Mode โอเคผมจะมาเล่น Arcade Mode โดยใช้ Kabuto ไปไล่เตะทุกคนนะผมนะเพราะคุณย่าเคยพูดเอาไว้ไรเดอร์ Kabuto คือไรเดอร์ที่โกงที่สุดในปัตตภี โอเคมา อ้าวกดผิดไปกดออกโทษงงที่หายโอเคมา Arcade Mode เรียบร้อยมา จัด Kabuto มาดิจะไล่เตะทุกคน เดี๋ยวตัวต่อไปเล่นตัวงูตัวที่ผมชอบที่สุดในปัตตภีมา Kabuto เย่ tag team ไหม tag team ทำบ้าอะไรเล่นคนเดียวพอแล้ว Kabuto คุณย่าเคยพูดเอาไว้วันนี้เราจะมาสอยปลากระเบนกิน <laughs> ตัวปลากระเบนในเรียวคีครับผมนะ เฮ้ย มึงคุณย่าเคยบอกเอาไว้ มึงจะย่าอะไรก็ได้กันนะอะไรเรามาเหรอ <laughs> มึงหาเรื่องกูอ่ะเดี๋ยวรู้เลยนะ มาอะไรตบหัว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 ฮึบโดดตบตบจบชุบชั่วชุบ โดด ฮึบชั่วฮึบชั่ว เล็กมาดวนดวนตบ วิ่งไล่เตะเลย Kabuto โหดไปไหนตบตบนึงใครแม่คีโร่คุณย่าเคยพูดเอาไว้ กรกับตบกดหนึ่งอะต่อยกดสองอะตบกดสามเชื่อไรเดอร์คิก ลงมานี่มาหาพี่เตะใส่หน้าเรียบร้อยผมนะ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ว่าได้ปลากระเบนกินแถมยัง perfect อีกต่างหากทำไม perfect เลยวะคอมมันก็อ่อนไปแล้วเนี่ยเฮ้ยตอบโต้กูหน่อยชิบหาย มาเดี๋ยวอะไรอ่ะตบซะ ฮึบเชื่อฮึบร่า Rider Kick ตบตบตบ เชื่อเพื่อฮึบเพื่อเพื่อ Rider Kick จะตายแล้วเนี่ยจะตายไวจังวะชั่วชั่วเฮ้ยโอ้โหโอ้โห มาดิใครไม่กดห้ามเออหู Rider Kick อ้าวไม่โดนว้าวชิบหายกูติดว้าวอีเวน โอ้ยอีเวนเอาเหรอโอ้ย ไอ้นี่ นี่ต้องโดนไอ้เชื่อฮึบ ปิดท้ายด้วย Rider Kick ไม่ตายตามอีกที จะตายไหม <laughs> เตะหน้าแม่งจนตายยัด Rider Kick อย่างเดียวผมนะ คุณย่าเคยบอกไว้ปลากระเบนมีไว้กินกับเต้าหู้ อร่อยมาก จบแล้วศึกแรกครับผมต่อไปเจออสอ่ะ ตะกาตะกากาทาโทบ้ามาทาโทบ้าอะไรแถวนี้ต้องเล่นมัน โอ้โหเปิดมาดีเปิดมาสวยนี่ฮะมาดิมาฮะมันไส้ นี่เตะให้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้อะไร ฮะตบตบตบหัวหัวหัวตัวหัวฮึบ อะไร ไหนแล้วทำอะไรของมันเอ้า <laughs> ยืนรอตั้งนานดูมันทำอะไรมันไส้ Rider Kick เรื่อยๆอะไร kick เรื่อยๆอะไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโดนกูเตะอีกโอ้ย นี่ออสบอกจะเล่นง่ายไปไหมชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงโหดมึงโหดไปจากไหนฮะมึงโหดนะมึงกล้าโหดกับกูอ่ะใครตาแม็กตัวทามเออปึ๊บเฮ้ยอะไรกันได้ทั่วทั่วทั่ว Rider Kick คือ ครับ ทั่วอะไรวันทูเดือนทุกปี Rider Kick มาเหอะกูโอ๊ตก็โอ๊ตเถอะเตะกริ้ง ย่าพูดเอาไว้อีกแล้ว เจ้าตายแล้วเหรอไม่ฟังกูพูดยากก่อนเลย <laughs> มา ฮึบชั่วชั่วชั่ว ขึ้นมา Rider Kick อุ้ยกดไม่ค่อยติดโอ้ยโอ้อะไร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 เยอะเหรอเตะกิ้งเลยฮะนี่ล่ะฮะแปลงร่างใส่เหรียญกูไม่สนใจด้วยเว้ยใส่เหรียญไดโนเสาร์คิดว่ากลัวเหรอเตะให้หน้าทิมยัง อะไรโอ้ โหดอะฮะโหดอะ Rider Kick Rider Kick จะหนีไปไหนไคลแม็กตัวไทม์เมอร์รุยครครับนี่ลองท่านี้บ้างทั่ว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 ฮึบเตะ Rider Kick Rider Kick ทั่วทั่วทั่ว Rider Kick ตายไหมจะตายไหม <laughs> มันมีสองท่าผมนะเมื่อเกรดเต็มจะทำให้ตายหรือ Clock Up ก็ได้ เมื่อกี้ผมเลยลองใช้ท่า Clock Up ดู Clock Up แล้วก็ไล่เตะแม่งให้ตาย อย่าให้กูโหด <laughs> ถ้า Clock Up เนี่ยมันเล่นง่ายกว่าถ้าไม่ตายนะถ้าไม่ตายบางทีใช้ไม่โดนแต่ถ้า Clock Up นี่คือต่อยได้รัวๆตอนเกรดเต็มต้องเลือกผมได้ใช้ถ้าไม่ตายหรือว่าใช้ Clock Up โอ้โหโอ้โหชั่ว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 โอ้โห เว้ยเว้ยอะไรวะเนี่ย พ้อง โดนทีครึ่งหลอด มึงโกงเหรอโกงเหรอเฮ้ยไอหาท่าหาแล้วโดนทีครึ่งหลอดไล่เตะอย่างนี้ต้องไล่เตะให้หัวทิ่มไปไหนไล่เตะหัวทิ่มเลยฮาดิฮะท่าโดนทีครึ่งหลอดไอโกง โดนทีครึ่งหลอดโอ้ใครแม็กทำ อะไรอะไรชี้กันได้อะไรมึงต้องโดนกูนี่เขาใส่กันอย่างนี้ ไอ้ฮานี่โดนทีครึ่งหลอดมึงโกงเหรอกูต้องตบให้กิ้ง ไอ้หายมาโกงกับคุณย่าคุณย่าสั่งสอนไว้เด็กโกงไม่ดีโตไปอย่าโกงเตะซะตายไหม ไม่ตายด้วย ไม่ตายเตะแม่งกว่าจะตายจะตายไหมโอ้ มันคึกจังวะเฮ้ยใจเย็นๆคุยกันได้ เอออะไรเอาเปลี่ยนตัวได้เยอะ ประมาทมึงไปหน่อยโดยท่าของมันเนี่ยที่ยิงทีเดียวลดครึ่งหลอดอะมาอะ กันได้อะไรมึงตบ อะไรมักง่ายอะฮะใส่ท่าอย่างเดียวฮะนี่ไปไหนตบกิ้งเกียนแตกทำลายตบตบตบฮะ โอ้ อะไรอะไรอะไรใครซาใครซาตัวนี้ผมก็ชอบนะดีไซน์มันเท่ดี คิดว่ากลัวฮะ ไฟแม็กตัวทามเอ ทั่ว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 อ้าวชิบหายเกตหายหมดเลยเวรกรรมเฮ้ยเตะเพลินไปหน่อยท่าหมดเลย จะเตะอย่างเดียวเลยโอ้ยเริ่มมักง่ายจะเตะอย่างเดียวแล้วฮึบ เชื่อโดดโดดโดดดูความพลิ้วด้วยเป็นไงฮะอะไรมาทำไมอู้จะเตะซะหน่อย ฮึบจ้าดูการวิ่งเฮ้ยชิบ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 อู้ท่าหาอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยครึ่งหลอดเดียว โอ้ไอเวนี่ ไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหว บิงมาไปไหนโหแม่งลุมแม่งลุมเฮ้ยมึงอย่าลุมเหรอวะไอเวนี่มึงลุมเหรอหายวิ่งออกมาสองตัวเฉยเลยไอเวน จะตายแล้ว มาสู้ตายไว้มา โอ้ยอะไรเล่า เตะ เกือบแพ้ไอ้ห่า มึงพวกลูกช่างลุมอ่ะดิมึงจะรู้เลยไอ้ท่าโกงโดนทีเดียวครึ่งหลอดนะมึงเลิกดิห่ากูโดนแล้วกูเสียวต้องให้เอาจริงใช่ไหมได้ กูอยากจะเอาจริงอะไรมาดิมาเอาอีกกูบวกที่ว่ากลัวเหรอฮะฮะ ไอ้ตบตบตบอย่าหยุดอย่าอยู่นิ่งๆให้กูเตะ ต่อยต่อยต่อยอย่ายืนนิ่งๆให้กูเตะตบตบตบ ชุบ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 เต็มครบครับเอ้ยเวรกรรมโอ้ยโอ้ยมึงรัวมึงรัวครบครับ ตายมึง กูเตะหูเตะหูไคลแม็กโตทามเมอร์ แล้วก็เตะต่ออีกเตะต่ออีกเตะอีกเข้าไปเตะเตะไปเตะเข้าไป double gauge เต็มผมนะได้ climax time พอดีเกจเต็มรัวเลย อะไร เตะหน้าหักเลยอะไรเตะอีก ท่าเยอะเหรอเตะหน้าหักอะไร เตะโอ้ โถ่เว้ยเล็งเตะอย่างเดียวไม่ค่อยดีแล้วลุมกูเหรอมาเตะกิ้งไม่สนใจด้วยเตะแม่งสองตัวเนี่ยโอ้เอา อะไรฮะลุกขึ้นมาให้กูเตะหน้าหักไอ้เวนนี่ ชนะกูได้แล้วพลังคุณย่าเว้ยเกือบแพ้เมื่อกี้แพ้ไปรอบหนึ่ง ตกใจท่าโดนทีเดียวครึ่งหลอดของแม่งนี่แหละไอ้ห่าเอ้ย กูคงชิบเป่ง อ้าวหวัดดีตัวปู แถวบ้านมีปูกินนะฮะมาเลยเด้อปูมาเลยสุดอนาถโผล่มากี่ตอนก็ตายแล้ว ฮะ กล้าโผล่มาเจอกูเหรอฮะ หืม โอ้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 โห ชาร์จอะไรมึงชาร์จทำไมวะใครให้มึงชาร์จอะไรฮะ เตะหน้าหักอีเวน เอ้ยอู้อู้อู้อะไรอะไรอะไรโอ้โหหลบได้เตะกิ้งตบนะ อะไรลุกขึ้นมาให้กูเตะหน้าดีลุกขึ้นมาอีกยี่อะไรอะไรอะไร ไม่เคยจะโดน เอาให้มันตบให้มันโดนหน่อยได้ไหมไคลแม็กตัวทาเมือแล้วมึงโดนตบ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 โอ้โหโอ้โหโนโน เยอะอย่างนี้ต้อง rider kick ครับ ตบ บ้านแตก 3 rider kicker หล่นลงไม้กูเตะซะดีๆ ตุ้มเข้าให้ <laughs> ย่าก็บอกไว้ว่าปูอร่อยดี มีไส้ช็อกโกแลตทุย มา โอ้โหเจ้าหน้าหลบได้มึงพลิ้วเหรอพลิ้วเหรอพลิ้วพลิ้วเหรอกระโดดหลบนะพลิ้วเหรอนึกว่าพลิ้วจากไหนเตะกิ้งเลยจะพลิ้วจากไหนได้ ฮะลุกขึ้นมาให้กูเตะดิ วัวเขาให้ลุกขึ้นมากูเตะซ้ำต่อแน่รู้จักกันเหมือนกันนี่ นี่บุกแหลกไม่สนใจตอนนี้เดี๋ยวอะไรลุกขึ้นมาให้กูเตะหน้าหน่อยดิใครแม็กตัวทาเมอร์อีกแล้ว ตบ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 ครับครับฮู้ฮู้ตูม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 มัว Rider Kick Rider Kick ไปไหนเฮ้ยไม่โดนเวท จะหนีไปไหนครับมึงจะหนีไปไหนอู้ตาย โดนเตะตายแล้วเฮ้ยปีศาจปีศาจปูม <laughs> เจ้าของมึงโดนเตะตายใช่ไหมปีศาจบอกกูไม่รู้กูต่อยอย่างเดียว เจ้าของโดนเตะตายปีศาจยังไม่เสร็จเลย ตัวนี้มันตัวจากเรื่องไหนนะ คิบะบาทผมจะไม่ผิด อีกซาเนี่ยผมไม่เคยดูตัวนี้เลยมันทำอะไรได้บ้าง ช่างหัวมันก็แล้วกัน อันจ้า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 โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้โอ้ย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  fuck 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 มึงคึกเหรอมึงคึกเหรออะไรโอ้โหแวบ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 นี่พ่อลูกช่างพลิ้วกับตบกิ้งเลยมึงจะมาพลิ้วมึงมาพลิ้วอะไรแถวนี้โอ้อู้อู้โอ้ยหานี่ท่าเยอะเว้ย มึงพลิ้วเหรออู้อะไร ฮะมึงพลิ้วเหรอ โอ้เออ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 อีเวนี่ อุ้ยว่าจะเตะซะหน่อยอีเวนี่มันพลิ้วมาจากไหนวะมึงจะพลิ้วมาจากไหนฮะฮะมึงพลิ้วเหรอฮะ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 มึงเตะกิ้งเลยหานี่ลูกช่างพลิ้วตบเตะอู้อะไร โอ้โอ้ ใครแม็กตัวทาม อะไรมึง นี่กูใส่ท่าไม่ตายไรเดอร์อุ้ยแม่งกวนกูอีเวนเอ้ยแคนเตอร์ทำไม่ตายกูอีเวนกูจะตายแล้วอีเวนเอ้ยกูตายฮึบ ฮึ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  ฮู้ฮู้ ฮึเชื่อเชื่อ Rider Kick โอ้ยแม่งยิงกูเต็มหน้ากูจะใส่ทำไมตายซะหน่อยอีเวนเอ้ยแอกแม่งยิงกูจะตาย อย่าเล่นปืนดิเฮ้ยกูไม่มีปืน สัตว์เอ้ยนี่มันเก่งมาจากไหนวะมึงใครฮะมึงเก่งมาจากไหนตบเตะกิ้งไปไหน มึงบอกให้พวกที่เก่งๆเนี่ยจะโดนอะไรบ้างโอ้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  อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรนะยาอะไรอู้อะไร มาดิมามาดิมาเข้ามาโอ้โห ตุ๊กตุ๊กชุบชุบชั่ว มาดิเข้ามาโอ้โอ้ ท่าหาเลยเมื่อกี้ฮึบโดนมึงโดนเอ้ยมันกันได้มึงกันได้ตลอดเลยมึงหามึงเป็นอะไรลูกช่างกันเหรอโอ้ยอะไรมึง แม่งรัวมากเลยโอ้โหใครแม่งฮีโร่กูก็มี ฮึบฮึบฮึบเออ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  ฮึบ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  ใครแม่งฮีโร่โดนแน่นอนเมื่อกี้ป้าใครโอ้โห นึกว่าจะไม่โดนแล้วแม่งเอ้ยมึงโหดไปจากไหนวะอีกสาฮะเตะกิ้งเลยฮะ Rider Kick มันไส้ โอ้ เฮ้ยเตะหน้าไม่ศาสตร์จะตายไหมฮะ ไม่ตายด้วยนะเปรต เฮ้อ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  โถ่โว้ย Rider Kick เว้ย อะไร Rider Kick เว้ยเลยจะตายอะไรมึง เฮ้ยเตะแม่งไม่โดนโถ่ยเตะไม่เกยจะโดนทำไมมันเตะไม่โดนวะ Continue ดิห่าเอ้ย แม่งเตะไม่โดนไอ้ห่าเป็นใครแบบไหนวะเอาจริงแล้ว โหดอ่ะอู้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  ตีอีกระโดดยับหน้าใส่กระโดดยับหน้าอะไรอะไรอะไรฮะ Rider Kick เตะกาแตกอู้อู้ มันกันนะจนกาแตกมึงลูกช่างกันนะฮะฮะไปไหนไปไหนอ่ะตบตบตบกิ้งยังกลิ้งไปตบตามไล่ตบเอาให้ตายเก่งนะใช่ไหมฮะมึงเก่งใช่ไหมลุกขึ้นมากูตบดิฮะลุกขึ้นมาอีกลุกขึ้นมาอีกมันก็โดนเลย Rider Kick บิด โถ่เก่งเลยมึงต้องให้เอาจริงไปไกล เวนนี่ ยุมมาเก่งทำไมฟะ เตะกลิ้งเลยแสด ชอบไม่เอาจริงถ้ากูเอาจริงมันจะโดนถล่มแบบนี้อะไรหาเอ้ย ทำเป็นเก่งยอมให้หน่อยทำเป็นเก่งพวกนี้ เก่งเหรอฮะเจ้าโอ้เจ้าโอ้โหนั่นมาไอ้ combo ไอ้ combo เป็นล้าน combo เลยฮะ รัวเหรอรัวเหรอลูกช่างรัวฮะฮะมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากูเตะหน้าดิ เป็นไง combo โหดเมื่อกี้ พอดิพอก่อนดิฮะพอก่อนดิเตะเตะเตะไปไหนกูวิ่งไล่ตามเตะต่อ ลุกขึ้นมาให้กูเตะเวนกันไม่โดนแม่งเอ้ยชอบเตะไม่โดน เฮ้ยฮึบฮึบฮึบเชื่อฮึบ เฮ้ยอะไรอะไรอู้เอาเอา ฮึบเชื่อฮึบเชื่อเชื่อ โอ้โหไรแม่งตัวทำเออฮึบฮึบฮึบครับครับโอ้ยเวนเอ้ยแม่งเอ้ยกันไม่ได้โดนเต็มเต็มไอเวนนี่แม่ง combo แล้วค่อยใส่ เย้ยสว่างเกินไปแล้วเชื่อ ตายห่าเลยไม่ได้เอ๊ะ ตายห่าเลยไม่ได้ ตายเลยเหรอวะไอเวนเอ้ย มึงนะมึง เอางี้เปิดมาไม่ต้องทาอะไรใส่ท่าไม่ตายแม่งเลยโดนซะ <laughs> เปิดมากูใส่ดื้อๆนี่แหละวันเดือนปี กูใส่ดื้อๆเตะแม่งเลย เปิดมาก็เตะหน้าไหม้ซะหนึ่งที <laughs> ไม่ตายหรอก เอาได้อีกรอบเลยวะโอ้โหเอเกลนี่ต้องเตะอีกรอบนี่เวท อะไรมา โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรวะ โถ่ยมึงเร็วฟันเร็วเฮ้ยหานี่มึงไปไหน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 โอ้ยโอ้ยอะไรวะ เฮ้ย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 เวท กันได้เชื่อเชื่อเชื่อเอ้ย เอ้ยเว้ยเอ้ยมึงอะไร มานี่มึงตายอู้ไรนะใช้ไม่โดนเลย โอ้ยทำไมอีกนะ เตะเตะไล่ไล่ตามกระทืบกูไล่เราไล่ตามกระทืบกูไล่ตามเตะเตะตายจะตายมันจะตายอยู่แล้วเว้ยนะ ไรแม่งต้นทำอ่ะ ครับ อะไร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 หมดเวลาของมึงแล้วแซด ไม่ใส่ท่าไม่ตรงไม่ตายแล้วคอกอัพเล่นแม่ง ฮึดเยอะฮึดเยอะ อุ้ยเวนี่ โหแต่ถ้ามึงไม่ได้ฟันก็อีกเรื่องหนึ่งถือดาบแล้วไงไม่ได้ฟันก็อีกเรื่องหนึ่งเปล่าวะฮะไม่ให้มึงฟันไม่ให้มึงฟันดาบมามึงถือดาบไว้ถือดาบไว้นะแต่กูไม่ได้มึงฟันถือไว้ถือมึงถือไว้โอ้นั่นไงนั่นไงพอแม่งฟันดาบทีกูจะตายเวนี่เอาเฮ้ยเตะกิ้งเลยหวัดดีทำไมตายยืนทำไมโจอย่ามายืนนิ่งแถวนี้ ชอบไปกูเอาจริงใช่ไหมไอ้ศาสตร์ไรเดอร์เคป ฮะลงมามอบแสดตายไหม ไม่ตายกูเข้าไปใส่อีกรอบนึงวันนี้มันจะตายไหมฮะ แต่กูนอนอยู่ง่าว <laughs> แต่ถ้าไม่ตายกูนอนอยู่อะไรฮะกูนอนโอ้โอ้ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูความพลิ้วด้วยเบส ยาพูดเอาไว้ ว่ากูเหนื่อยมาก <laughs> รอบนี้เจอกาเวนหรือกาเลนวะ กาเวนหรือกาเลนนี่แหละในเรื่องไม้เดอเบดผม มาเล่นไพ่อะไรสินี่น้องฮะย่าไม่เคยสอนเลยว่าการพนันไม่มีอะไรดีการพนันมันไม่ดีย่าไม่เคยสอนเหรอฮะ ไม้เดอเบดอ๋อกู คอนเซปต์กูซีรีส์เป็นคอนเซปต์ไพ่เว้ยไม่สอนมึงเล่นการพนัน ต้องสั่งสอนด้วยชื่อของคุณย่า ไม่คือคุณย่าต้องมัวหมองลุกขึ้นมาแล้วเตะหัว อ๋อจ้อ ทาเป็นพลิ้วเว้ย เฮ้ยสวัสดี แน่ เฮ้ยเฮ้ย เล่นปืนอย่างวะไปโดดไปไหนวะเตะกิ้งเลยห่าเนี่ยไปไหนเตะหน้าหักอุ้ย เฮ้ยโอ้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  เริ่มแย่เฮ้ยโดดไอ้เวนี่เฮ้ยโอ๊ยแปะ ฮะ ฮึบยุง หัวหัวหัวเรียบร้อยถ้าไม่ตายฮึดเชื่อเรียบร้อย รอบนี้เล่นทีเผลอสำเร็จทู ไปเล่นไพ่แถวบ้านนู่นไรเดอร์เคกลงมาให้กูเตะหัวซะดีๆโอ้โห ย่าบอกเอาไว้ว่ากูคือพ่อบูทลี มามีปัญหาเยอะก็เข้ามาต่อ เฮ้ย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  เตะเฮ้ยจึ๊บจึ๊บวุ้โห อะไรมุดลอยมา โดดไปไหนโอ้จะวิ่ นี่ก็พลิ้วเหลือเกินยิงทำไมวิ่ นี่อะไรเราเดินดูกูพลิ้วอ่ะอู้ วิ่ ไม่โดนนี่ไม่โดนกูจะข้ามไม่เฉยไม่ได้กะจะให้โดนหรอกแค่กระโดดข้ามไม่เฉยหน้าโดนโดนแล้วก็โดนนี่ครับ ไรแม็กตัวทามอ่ะทั่ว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  ครับครับมูโดนป้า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 ไรเดอร์เคก ไรเดอร์เคกไรเดอร์เคกยังไม่พอตายแล้วเหรอโอเค เพลินไปหน่อยบอกแล้วไอ้กูเอาจริงมาเถอะ fuck bitch มันมีกี่ด่านวะเนี่ย แม่เมย อ้าวไงหวัดดีหัวจรวด มาหัวจรวดอะไรแถวนี้ มานี่ option มันเยอะมากดูท่าดูท่าดูท่ายืนยืนอย่ายืนไม่ตรงเลย อันนั้นเนี่ยย้องทำไมมึงร้องทำไมจะเตะให้ร้องเลยอันนั้นน่ะทุบทุบทุบ มาโอ้อะไรใส่อยู่ท่าเดียวโอ้ดูท่าเตะมันเตะทีก็หยุดกึกที แม่งต่อยผมทีเดียวต่อยไปสองทีเนี่ยเดี๋ยวถ้าเตะมันมึงต่อยอะไรอยู่เนี่ยแม่งต่อยช้ามากแต่โดนทีกูจะร้องไห้ทำไมเลือดผมเหลือน้อยจังวะเฮ้ย กูต่อยมันรัวๆ เอ้ยชิปหายแล้วกดไม่ทัน ไอเวนเอ้ยงงมันต่อยเป๊ะเป๊ะเป๊ะผมจะตาย หายของมึงเนี่ยโอ้โหจรวดมาเชียร์โอ้ยพุ่งไปไหนวะเนี่ย มันจะพากลัวนอกโลกเลยโอ้โห ลอยได้เลยกู อ้าว พาออกนอกโลกงี้กูไม่ขายการใจตายเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วขายการใจตายใช่ไหม โหดาบจรวด <laughs> ดาบจรวดเย้ย แม่งเอ้ย พูดอะไรไม่ได้ผมแพ้มัน แม่งดาบจรวดกูแพ้กับของอย่างเงี้ยเนี่ยนะ Kabuto บอก ไม่อะไรของมันวะตัวนี้มันเหลือไม่อะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีโอ้เออ แน่เตะอะไรเราใส่หน้าเลยดื้อๆมา ใส่กูดื้อๆกูก็ใส่มึงดื้อๆได้เพราะกูทำไม่เป็นเหรอฮะ Rider Kick เฮ้ย บินไป ไปอวกาศแถวบ้านมึงโน่นคุณย่าบอกเอาไว้โอเค เนี่ยแม่งตีโคตรแรงเลยมึงตีแรงขนาดนี้วะเนี่ย กูสะกิดมึงตั้งหลายทีเนี่ยยังไม่ลดหานี่แม่งตีเลือดจะหมด โดดไปโดดมาพ่อพลิ้วอ่ะพ่อเป็นนักพลิ้วอ่ะพ่อเป็นนักโดดฮะ ไปไหนเอาไม่โดดแล้วเหรอไม่โดดแล้วเหรอโอ้ยแม่งโดดบอกโอ้โหมันก็ยังโดดหลบได้ดีพ่อเป็นนักพลิ้วเหรอโอ้ ไรตัวแม่งตัวทำอ่ะต่อยมันไม่โดนไอเวนไม่กระโดดหลบพ่อนักพลิ้วเหรอไอ้ห่านี่ก็โดดจังเลยฮะมึงจะโดดอีกนานไหม จะไปไหนเอาให้มึงไม่มีโอกาสได้กระโดดอีกเลยอะตบเนี่ยดูดิมันขึ้นมาให้กูตบตบตบแม่งดูดิมันจะมีไม่ต้องโดด อัดก๊อปปี้ไม่ให้ตายฮะนักพลิ้วดีนะ แถวบ้านพลิ้วใช่ไหมฮะฮะ เข้ามาอะไรทำเอานิ่งนิ่งนิ่งตบกิ้งหวัดดีมาอะไรไม่ตายดื้อๆเลย โดนอีกรอบ1 2 3เชื่อไรเดอร์เคีย นี่ไรเดอร์ของจริงมันต้องเตะกันอย่างนี้เต็มหน้า เบียด คุณย่าพูดเอาไว้อวกาศอยู่ด้านหัวมึงนวล โอ้ยอู้ แปลงร่างทำไมคิดว่ากูกลัวโชว์ใครแม่งตัวทำเออเชื่อเพื่อ ชอบจับสวยโดนกู ตึงเตะแม่ง โอ้ยแม่ง โถ่ยมันยังเตะมันส่วนผมได้ตอนที่ผมคล็อกอัพอยู่ด้วยว่าอีเวน ตายซะเฮ้ย ชิปหายเอ้ยโดนเต็มหน้าเลยกำลังต่อยอยู่ไม่ใช้ อีเวนเอ้ย ยังไม่ตายหรอกเลือดผมเต็มรอบนี้ ผมจำได้เลือดผมเหลือโคตรเยอะถ้ากูแพ้นะ แม่งเอ้ยจะชนะอยู่แล้วอีเวนมึงอย่ามาโกงกู เอ้ย ต้องมันแล้วมัน cancel ไม่ได้ไม่ต้องมายืนดูดาบจรวดแม่ง ดาบจรวดสุดอนาถเร็วๆเหอะ เห็นดาบจรวดมึงแล้วตัวอนาจิต ดูท่าด้วยเอาโจย กูไม่ตายหรอกแหม เร็วรีบตื่นขึ้นมาตัดมันต่อไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายแต่มึงอาจจะตายอะไรเข้ามันไม่เข้ามันโอ้ยเดี๋ยวจะตายเลยโอ้ เฮ้ยหลบโอ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้เวรเอ้ยตาย เอ้ย ยังไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายมึงตาย เอ้ย
ラウンドワン、ファイト。
ลูกนักพลิ้วโอ้โห กามันแตกแล้วกามันแตกแล้วไล่ฆ่ามัน โอ้โหมันเท่าท่าเตะแม่งแรงชิบหายมันจะแรงไปไหนวะเปลี่ยนร่างทำไม เฮ้ย เปลี่ยนร่างทำไม อีเสียเด้ย หมดแรงเลยกูแม่งเตะแม่งดิ เฮ้ย เออ เออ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 ดูภาพแม่งดู มันแรงจังไว้หาเนี่ยแรงจากไหน แรงจากไหน ตายอัดก๊อปปี้ตายแสด <laughs> เจอท่าไม้ตายอัดก๊อปปี้ตายไส้แสด หวัดดีใส่ดื้อๆ มุกนี้ยังใช้ได้เรื่อยๆไม่เบื่อเลยนะมึง Rider Kick เฮ้ย ลงมานี่ มามอบดิแสดมันก็เตะใส่หน้าซะหนึ่งดอก เฮ้ยอะไรอะไรอะไรกูรู้แกมึงแล้วเข้ามาอะไร อันนั้นเป็นอยู่ท่าเดียวเหรอฮะ กระโดดมาก็สอยนะโดดมาดิโดดเข้ามาจะตบให้กิ้งเลยเว้ย บินไปบินมาอยู่ได้พ่อบ้านเป็นรั่วเนี่ยบ้านโอ้ย บ้านขายเครื่องบินเหรอฮะบินไปบินมาอยู่ได้ เฮ้ยสวัสดีครับเครื่อง โดนอะไร มาหาอะไรหาอะไรหาอะไรแถวบ้านเอ้ยมันกระโดดไปไหนวะหาดิมันจะกระโดดไปไหนเนี่ยไม่โดนเลยวะไอเวนนี่ ไอเวนหลบเขาอัพได้เกือบหมดเลยฮานี่ มันไส้ ฮึบเชื่อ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  ลุกขึ้นมาลุกมามอบมึงจะไปไหนฮะฮะ ห้าวเหลือเกิน เจ็บข้อมือเลยกูไอ้เปรต จบแล้วเหรอ โอเค ไอ้ห่ามเอ้ยโอเคผมก็จบแล้วการเล่น Kabuto Arcade Mode ผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปผมนะถ้าใครอยากดู part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆผมอาจจะทำบ่อยๆก็ได้ครับผมหรือถ้าใครอยากจะดูผมใช้ตัวไหนมาต่อสู้กับไรเดอร์ตัวอื่นอีกก็ทิ้งที่กดคอมเมนต์ด้านล่างได้นะอยากให้ผมเล่นตัวไหนรอบนี้เล่น Kabuto ไป แม่งเอ้ยแต่ก็มันดี <laughs> ครับผมไว้เจอกันใหม่กันหน้าสวัสดีก็ขอแล้วกันครับฝูง